สวัสดีครับ ลุงโอนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็น EP 2ถ้าใครดูคลิปที่แล้วของเมื่อวานก็เป็น EP 1นะครับ คลิปนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมา วันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็วันที่ 5 ธันวาคม67นะครับ ตอนนี้ ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิป EP 2สำหรับการ ใช้งานตู้อินเวอร์เตอร์ออฟกริด ไฮบริดไฮโวลต์นะครับมาที่ ลุงโอประกอบจำหน่ายอยู่นะครับเดี๋ยวก็ มาเริ่มกันเลย จากคลิปที่แล้วส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมา เดี๋ยวเราจะอธิบายไปแบบช้าๆนะครับมือใหม่ก็จะ ได้เข้าใจไปด้วยนะครับ เริ่มต้นก็ เริ่มต้นที่จุดตรงกลางเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายจุดตรงกลางสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็น ตู้ อินเวอร์เตอร์ออฟกริดไฮบริดไฮโวลต์นะครับ แล้วก็ 3 ตัวนี้ปกติแล้วในตู้ เขาจะมีกันฟ้าด้วยนะครับนี่กันฟ้า AC อยู่ตรงนี้กันฟ้า DC อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ เอารูปใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่า ป้องกันการสับสนนะครับ ให้เห็นเฉพาะตัวที่ต่อไฟเข้า แล้วก็จ่ายไฟออก 3 ตัวนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ หลักการทำงานของตู้ อินเวอร์เตอร์ออฟกริดไฮบริดไฮโวลต์นี้ก็ ทำไปหลายคลิปนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูก็ กดย้อนหลังไปดูได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้ตู้ของเขาเลย ก็ ตู้เขาก็จะรับไฟจาก2แหล่งจ่ายนะครับตรงนี้ก็คือ AC ก็คือไฟบ้านของเรานะครับ AC 220 โวลต์ไฟขาเข้า สังเกตดอกศรครับผมจะทำดอกศรชี้มาไหมครับนี่วิ่งมานี่เข้า แล้วก็อีกแหล่งจ่ายที่2ก็คือไฟ DC ที่มาจากแผงโซล่าเซลล์นี่ตรงนี้ ทำแรงดันให้ได้ ประมาณ350จนถึง400โวลต์นะครับแล้วก็ต่อเข้ามานี่ดอกศรแมป DC วิ่งเข้าไป บางคนถามว่าทำไมต้องทำแรงดันให้ถึง350จนถึง400โวลต์นะครับ เพราะว่า ไฟบ้านที่เข้ามาจากจุดนี้ผ่านบอร์ด PFC นะครับบอร์ด PFC ก็แปลงมาเป็นไฟกระแสตรงก็คือ DC เขาจะ standby อยู่ที่330โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเราทำแรงดัน ให้น้อยกว่า330โวลต์เขาก็จะดึงไฟบ้านมาใช้ก่อนนะครับ ก็ จะได้ผล ไม่มากนะครับแล้ว ก็ควรที่จะทำให้แรงดัน350ครับเพราะตอนเราใช้งาน มันก็แรงดันก็จะตกขึ้นมาสาเหตุที่เราต้องทำให้ขั้นต่ำ350ถึง400โวลต์นี่กำลังดีก็คือเหตุผลนี้นะครับบางคนถามว่า ทำแรงดันให้ มากกว่า330นิดเดียวได้ไหม335 340พอเราใช้โหลดเยอะๆแรงดันก็จะตกไปครับเดี๋ยวมันก็จะตกต่ำกว่า330ก็เลยเป็นสาเหตุให้ทำ350ขึ้นไป380 390นี่กำลังดีเลยครับ เรารู้แล้วว่าตู้นี้สามารถรับแรงจ่ายได้2แหล่งนะครับ AC ก็คือไฟบ้าน ของเราแล้วก็ ไฟ DC High Volt ที่เราต่อจากแผงโซล่าเซลล์ ก็จ่ายออกก็คือจ่ายผ่านออกจ่ายผ่านตัวชิโนทามเมอร์นี่ครับอันนี้เราก็จะตั้ง แอมไว้14แอมป์นะครับถ้าเกิดใช้โหลดเกิน14แอมป์ก็จะตัดนะครับ แล้วก็บอร์ดไฮโวลต์ก็มีระบบป้องกันในตัวแล้วเราเคยพูดไปหลายคลิปแล้ว เรารู้แล้วว่า ตู้สามารถรับแหล่งจ่ายได้2แหล่งเนาะเรามาดูแหล่งจ่าย ที่1กันก่อนนะครับ ก็คือไฟจากการไฟฟ้านี่วิ่งเข้าตู้คอน sumer บ้านของเรา แล้วก็ เราก็ต่อไฟออกมาจากตู้คอน sumer เนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับหรือว่าต่อกับเบรกเกอร์ย่อย ในตู้นี้ก็ได้ก็แอมป์สักประมาณ15หรือว่า20แอมป์นะครับ สัก20แอมป์กำลังดี ไฟก็ อีกทางหนึ่งก็ไหลจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเราปกตินะครับ พอไฟมาทางนี้ เขาก็จะวิ่งเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้ตามรูปเลยนะครับก็มาสำรองไว้ ส่วนทางนี้ก็ ไฟ DC เข้ามาผสมไฟกันตรงนี้เป็น ชุด grid screw นะครับก็คือใช้ไดโอด bridge 4ขา2ตัวขนานกันนะครับก็ผสมไฟแล้วก็จ่ายออกมา จากคลิปก่อนก็อธิบายไว้แค่นี้ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา จากคลิปก่อนของคลิปนี้ก็คือนี่ตัวนี้ครับ ก็คือเบรกเกอร์2ทางนี่ เดี๋ยวผม จะขึ้นรูปให้นะครับขึ้นรูปเบรกเกอร์2ทางให้ รูปเบรกเกอร์2ทางมา รูปเบรกเกอร์2ทางก็หน้าตาประมาณนี้ครับถ้าเกิด ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้สั่งซื้อมาเลยครับตอนนี้สินค้ายังมาไม่ถึง เดี๋ยวสินค้าเบรกเกอร์2ทางมาถึงก็เดี๋ยวผมจะทำรีวิว การต่อใช้งานให้นะครับไม่ยาก ก็ทำหน้าที่เดียวกับ สวิตช์คัทเอาท์หลังเต่านะครับก็ทำหน้าที่เดียวกันเลยแต่ผมมองว่าเบรกเกอร์2ทางนี้มันใช้งานสะดวกกว่านะครับ ก็แล้วแต่ ท่านใดถนัดนะครับผมก็ รู้สึกว่าเบรกเกอร์2ทางนี้มันปลอดภัยแล้วก็ใช้งานสะดวกกว่า อธิบายหลักการคร่าวๆของเบรกเกอร์2ทางนะครับก็คือไฟเข้าได้2ทางด้านบนนี้นะครับอันนี้ตรงนี้ดูตามนี้นะครับเข้าทางนี้เป็นไฟ AC นะครับนี่ไฟ AC มาเข้าทางนี้ สมมุติว่า2เส้นนี้เข้าทางนี้นี่ แล้วก็2เส้นนี้ที่มาจากไฟบ้านปกติก็มาเข้าทางนี้นี่เห็นไหมครับเข้าตรงหัวนะครับอันนี้รูปผมทำให้มันดูง่าย แล้วก็ออกก็ออกได้2ทางครับนี่ออกทางนี้ แต่ว่าหลักการทำงานของเขาคือเบรกเกอร์2ตัวนี้เขาจะไม่ยอมทำงานพร้อมกันเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดเบรกเกอร์ตัวที่1ดีดขึ้นเบรกเกอร์เรามาผลักเบรกเกอร์ตัวที่2ดีดขึ้นเบรกเกอร์ตัวที่1ก็จะดีดลงตัวอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เมื่อเบรกเกอร์ตัวที่2ดีดขึ้นอยู่เราผลักตัวนี้ตัวที่1ขึ้นไปเขาจะไม่ทำงานครับจนกว่าเราจะเอามือ ผลักปิด off เบรกเกอร์ตัวที่2ก่อนเบรกเกอร์ที่1ถึงจะผลักแล้วก็เขาจะค้างให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันคลิปต่อไปตอนรีวิวเบรกเกอร์นะครับ ก็ เบรกเกอร์2ทางนี่แหละที่จะป้องกันไม่ให้ไฟชนกันเห็นไหมครับเขาจ่ายไปแหล่งจ่ายเดียวกันก็คือจ่ายให้แอร์หรือว่าตู้แช่หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการประหยัดไฟช่วงกลางวันนะครับ นี่ เห็นไหมครับในเมื่อเราสามารถจ่ายไฟมาทางนี้ได้ก็แน่นอนครับ ในช่วงเวลากลางคืนเราก็สามารถปิด อินเวอร์เตอร์ off grid ตู้นี้ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็ พอสมมุติว่า1 ทุ่ม เราแสงแดดไม่มีแล้วเราต้องการใช้ไฟบ้านปกติเพราะว่าถึงเราจะเปิด ใช้ตู้นี้ก็เขาก็ใช้ไฟบ้านปกติแค่วิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาครับ เราก็ต้องการพักแล้วก็ปิดเขาซะ เราพอ1 ทุ่ม เราก็มาปิด สวิตช์ที่รับไฟจากตู้อินเวอร์เตอร์นะครับปิดเบรกเกอร์ ปิดปุ๊บ ก็เบรกเกอร์ แล้วเราก็มาเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ให้ไฟนี้จ่ายเข้าไปแทนพอเรา ปิด ไฟฝั่งนี้แล้วตู้เขาก็ไม่ได้จ่ายโหลดนะครับพอไม่ได้จ่ายโหลดเราก็แค่มาปิด เบรกเกอร์ตัวนี้ก็ ปิดได้เลยพอสัก5 นาที10 นาทีเครื่องเขาก็จะ หยุดการทำงานแล้วก็ได้พักไปด้วย แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็รับไฟจาก เบรกเกอร์ตัวนี้แทนนี่มาทางนี้แทน พอตอนเช้า เรามาเราบอกแดดมาแล้วประมาณ8 โมง 9 โมงเราก็อยากจะใช้ ตู้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เราก็มาเปิดตรงนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ไว้เหมือนเดิมก่อน มาเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นปึ้ง นี่ แสงแดดมาเอาสมมุติว่าแสงแดดมาแล้วใช่ไหมครับก่อนสมมติว่าเรามาตอน8 โมง 9 โมงแสงแดดมาแล้วสวิตช์เบรกเกอร์ตัวนี้ยังเปิดอยู่ก็ไฟไฮไฟจากโซล่าเซลล์ก็วิ่งไปบอร์ดอาจจะทำงานนะครับ ผ่าน บอร์ดอาจจะทำงานก็จริงแล้วก็ผ่านชิโนทามเมอร์มันก็จริงแต่เขาก็ยัง standby รออยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเบรกเกอร์ฝั่งของเขาเราปิดอยู่ ก็เรามาเปิดเบรกเกอร์จากไฟบ้านขึ้นไปประมาณ8 โมงให้เป็นไฟสำรอง พอว่าพร้อมระบบแล้วเราค่อย มาสลับไฟนี้ให้รับไฟจากตู้อินเวอร์เตอร์นะครับพอเราสลับปุ๊บ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะฝั่งนี้ก็จะหยุดแล้วก็จะรับไฟจากฝั่งนี้เข้าไปแทนนี่ก็คือการ สลับไฟ ด้วยตัวคนนะครับด้วยมือมัน ยังไม่เป็นระบบออโต้นะครับนี่แต่ว่าเราก็สามารถปิด ตู้อินเวอร์เตอร์นี้กลางคืนได้เลยช่วงที่เราต้องการพักตัวเขาเราก็สามารถมาใช้ไฟบ้านมาทางนี้ได้นี่ไหมครับเป็นสามแยกอยู่ตรงนี้ ก็คงจะไม่ยาก วงจรก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้ไฟล์วงจร แบบเต็มๆก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ทางไลน์ อันนี้เป็น EP ที่2นะครับ เดี๋ยว EP ที่3เราก็จะมาพยายามทำให้เขา สลับไฟแบบ อัตโนมัตินะครับนี่ออโต้กันไปเลยเราไม่ต้องมาปิดเปิดอยู่ก็ บางคนถามว่าเอ้า ปิดเปิด ปิดตอนค่ำเปิดตอนเช้าปิดตอนค่ำเปิดตอนเช้าได้ก็จริงครับแต่ว่าในเมื่อเราทำทุกวันทุกวันมันก็จะลำบากสำหรับผู้ใช้งานนะครับถ้าเกิดเราทำให้เป็น ออโต้ล่ะ ก็จะดีกว่าใช่ไหมครับเดี๋ยว คลิป EP 3 คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาทำระบบออโต้กัน ให้ตู้นี้ ปิดเอาสมมุติว่าเราตั้งให้เขาปิดทุ่มหนึ่งพอถึงเวลาทุ่มหนึ่งตู้นี้ปิด แล้วก็ระบบ ไฟ2ทางตรงนี้ สลับเป็นมาใช้ไฟทางนี้โดยอัตโนมัติครับโดยที่เราไม่ต้องมายุ่งเขาเลยแล้วก็พอ ตอนเช้ามา8 โมง 9 โมงสมมุติเราตั้งไว้สัก9 โมง ไฟเข้าตู้นี้แล้วก็ จุด2ทาง3ทางตรงนี้สลับมาใช้ไฟนี้โดยอัตโนมัติถ้าได้แบบนั้นเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามทำวงจร ให้ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับถ้าใครที่ยังไม่กดติดตามอยู่ก็ฝากกดติดตามลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วหรือว่าคอมเมนต์ สอบถามกันมาได้เลยนะครับใต้คลิปสำหรับผู้รู้ที่มีความรู้ที่จะชี้แนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ศึกษาร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ สำหรับท่านที่ซื้อตู้ไปแล้วแล้วก็เหลือท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่ว่าจะต่อวงจรยังไงดีที่ใช้ในบ้านเรา บางคนก็ไม่ได้เป็นช่างอาชีพนะครับก็อาจจะ รู้ได้ ไม่หมดหรือว่ารู้แบบแต่ก็ยังไม่มั่นใจอะไรนี้ถ้าเกิดมีวงจรแบบนี้แล้วไปต่อ มีวงจรแล้วก็ต่อก็น่าจะมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ